สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า นะคะ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาเมถุนก็ดูได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรง เป็นดวงใครก็ไม่รู้นะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง อยากให้คุณดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด นะคะไพ่สามารถอ่านสลับกันเป็น vice versa ได้มารับชมรับฟังกันเลย เอ่อไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมาเมถุนหกถ้วย นะคะ ถ้าช่วงนี้คุณไม่ได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆ อาจจะมีคนเก่าๆ เช่น คนเคยดีลเก่า คนที่เคยห่างกันไป คนที่เคยหันหลังให้กันนะ มีโอกาสวนกลับมานะคะ หกถ้วยตรงนี้ นะคะ ไนท์ถือถ้วยตกตำแหน่งความคิดของเขามันโยกกันหมดเลย มีคนอยากมาง้อคุณนะ นะคะ อยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วยนะคะ อันนี้นะสำหรับคนที่มีประเด็น นะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้า สามถ้วย บางคนเป็น รักสามเศร้า หรือใครมาแทรกระหว่างเราคุณเห็นไหมคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังที่สะสมหมักหมมมานาน บางคนเป็นปัญหาเช่น นะคะ มีฝั่งคุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณเพื่อน คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทำให้เราวุ่นวาย คนอื่นนะคะ ทำมาวุ่นวายเรื่องของเราได้ด้วยนะ ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ และมันก็เป็นปัญหาสะสมแบบเนี้ยนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ หรือบางคนก็สามเศร้า บางคนความรักอาจจะอยู่ไกลกันหรือแตกต่าง บางคนทัศนคติที่แตกต่าง ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมหรือเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ นิ่งไปเงียบไปเริ่มห่างไป มันเหมือนคุณเริ่มหันหลังให้บางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหาย ใจลึกๆเจ็ดเหรียญเราก็เคยรอถูกไหมคะ รอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไป เพราะว่า คุณเห็นไหมที่เขากวาดต้อนเหรียญแปลว่าเขา ก็คือทุ่มเทให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้นะ รอว่าจะดี รอว่าจะใช่ รอไหม รออะไรหลายอย่างนะคะ แต่แล้วก็โชคชะตานะคะหมอว่ามีบางอย่างวนกลับมา มาเคลียร์ใจ มาพูด มาทักทาย มาคุย ได้วนกลับมา แต่ถ้าคนโสดนะคะ หมอมินบอกเลยคนโสดช่วงนี้นะ หนึ่งถ้วยนะคะ อยู่ระหว่างกลาง อ่า หนึ่งถ้วยนะ และ Emperor อาจจะได้เจอความรักที่เป็นคนที่ มีสีมีตำแหน่งถ้าเป็นคนไทยนะคะ ตรงนี้หรือนักธุรกิจนะคะ และ Emperor แล้วก็เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ ต่างภาษาต่างอายุกับคุณ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มี The Empress กับ King อ่านะคะ กับ Emperor เนาะ ไพ่ Major นะคะ ราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินี แปลว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือน มันเหมือน match กันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะได้เจอกันนะคะ ตรงนี้นะ บางคนเจอกันเพราะว่าพรหมลิขิต คำว่าพรหมลิขิตหมายถึงโชคชะตาที่เราอาจจะเคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมา อย่าลืมนะคะ คำว่าสร้างบุญหมายถึงว่าบางทีอาจจะเล็กๆน้อยๆการเจอกัน ทำไมบางคนคบกันไปได้นานก็ต้องมีอันต้องห่างเหินหรือจากมีอุปสรรคปัญหา ถ้าเจอกันแล้วหมอมินว่าสร้างบุญเกื้อหนุนกันไปจะได้ต่อวาสนาเข้าไปนะคะให้มากกว่านี้รักและเกื้อกูลกันตรงนี้โสดมีโอกาสมีเกณฑ์ได้พบคนที่ พบคนที่นะคะโชคชะตานำพามาแต่มันเหมือนคุณลังเลคุณเห็นไหมเจ็ดเหรียญเนี่ย ลังเลไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แตกต่างไม่ว่าจะอายุก็ได้ หรือหน้าตาทางสังคมหรือไม่ก็ต่างภาษาต่างชาติได้ด้วยนะคะแต่ตรงนี้หมอมินว่าเขาพยายามเข้าหาคุณจะได้พูดได้คุยมันมีบางอย่างที่เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะตรงนี้นะอ่ะ หมอมินดูนิดนึงที่ผ่านมาเมถุนเป็นยังไง เมถุนอาจจะดูอาจจะคุยหรือดิวกับ ราศีเมษลัคนาเมษธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนูลัคนาธนูนะคะแล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ อ่ะ ห้าดาบ The Judgment เจ็ดไม้เท้าไนท์ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสิบถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งอ่ะเด็กถือดาบ ควีนดาบนะคะ สามดาบ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไนท์ถือเหรียญอันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรมาพูดประเด็นแรกก่อนนะ บางท่านอาจจะอยู่กันเป็นแฟนแล้วเป็นสถานะ ครอบครัวนะคะหรือเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน สามดาบ นะคะอาจจะเป็นความรักสามเศร้าที่มาแทรกคำว่าสามเศร้านะคะหมอเห็นไพ่ตรงนี้ขึ้นมามันไม่ได้หมายถึงว่าเออเรื่องชู้สาวเสมอไปเช่นอาจจะมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนคุณพี่คนน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาทำให้เรา วุ่นวายทำให้มีปัญหาได้ด้วยแต่กรณีบางคนก็คือสามเศร้าจริงๆนะคะอึดอัดกดดันในความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะตรงนี้หมอมินว่าคุณน่าจะพยายามแล้ว อยากจะประคับประคองอยากจะไปให้ถึงฝั่งเพราะว่าเป็นสถานะครอบครัว แต่กรณีบางคนนะคะเป็นปัญหาเรื่อง คุณเห็นไหมสามใบเนี้ย นะคะ ทะเลาะกันหรือบางคนก็มีทิฐิมีอีโก้คุยกันแล้วไม่เคยลงยอมกันนะคะ ต่างคนต่างขัดแย้งต่างคนต่างชอบเอาชนะกันหรือเปล่านะคะพอมีปัญหาก็เลยต้องนิ่งเงียบในความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณก็อยากที่จะ พอนะคะมองปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างหรือเขาเฉยเมยเขานิ่งไป เขาไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้เราบางคนความรักอยู่ไกลกันได้ด้วยหรืออยู่ใกล้มันไม่เติมเต็ม บางท่านถูกบล็อกนะคะหรือมีกำแพงคุยกันน้อยลงนะหมอมินเห็นใครสองคุณไม่รู้อ่ะ นะบางคนอาจจะเป็นวิบากกรรมในบางช่วงบางเวลาทำให้เรามี ปัญหาอึดอัด นะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าวันผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาแล้วถ้ามันใช่แล้ว นะคะวิวนะคะ Emperor Empress หกถ้วยไพ่นี้การเริ่มต้นใหม่การจบการจบวิบากกรรมเพื่อเริ่มต้นใหม่แสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์แต่ถ้าไม่ใช่มันต้องจบเพื่อคุณได้มีคนใหม่เข้ามานะคะตรงนี้ อ่ะหมอมินขอดูนิดนึงว่า คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ห้าเหรียญนะคะ ใบแรกเลย แปดไม้เท้า ควีนดาบ สองดาบ เด็กถือดาบ อืม The Death พิจิก ลัคนาพิจิกนะ อ่า สเตน Chariot กรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ The <coughs> Judgment มีคนรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อืม มันไม่ชัดเจน สามดาบ สี่ถ้วย อ่ะ สิบ สิบถ้วยนะคะ มาดูคนที่มีประเด็น คนที่มีปัญหานะคะ กับคุณเนี่ย <coughs> เขาเป็นยังไง มองว่าเขาเริ่มเบื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สามดาบมาดูนะ เขามีปัญหานะ The Death ขึ้นมานะคะ สมมุติว่าเขาไปเริ่มต้นดิว เริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆ น่าเริ่มไปต้น เริ่มต้นคบกับใครใหม่ๆนะคะ หมอมินว่าเขามีปัญหา ตอนนี้เริ่มสับสน เริ่มลังเลละ เริ่มมาส่องดูคุณนะคะ เริ่มเบื่ออะไรที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันมีปัญหา มันมีประเด็นมาหาในเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง หมอมินว่าเขาเดทคือจบอะ มันมีหลายอย่างที่ไม่ ไม่ ไม่อยากจะทนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หมอว่ามันมี ถ้าไม่ใช่เรื่องการเงินด้วย เรื่องคำพูดคำจาทัศนคติอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันวุ่นวาย หมอว่าเขาเริ่มเบื่อ เริ่มอยากที่จะไปอยู่กับตัวเอง แล้วเริ่มมาส่องคุณ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ เริ่มคิดถึงคุณ อยากคุยกับคุณนะคะ เริ่มตื่นรู้ละ ตื่นรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อย่าลืมนะคุณเป็น Empress ตรงนี้ น่าจะเคยดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ นั่นแหละค่ะ ทีนี้มาดีมากรณีคนโสด คนโสดคนที่คุณจะเจอหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางบ่อย คนที่ทำงานเกี่ยวกับรถนะคะ สถาปนิกนักออกแบบก็ได้นะคะ หรือคนที่อยู่ไกลต่างประเทศต่างชาติ คนนี้มีจิตที่ผูกพันกับคุณนะ เดทคือพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ คนที่ทำงานเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ตัด สองดาบมันเหมือนอาการที่ใครลังเลสับสนในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า มีคนมาคุยนะคะ ตรงนี้ คนนี้เคยเจ็บมานะ อ่ะ มาดูกัน <coughs> มาดูกันคนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ มีคนอยากคุยกับคุณด้วย อ่ะ นะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน Emperor ละค่ะ ใบแรกเลย สิบถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ คิงเหรียญ ควีนถ้วย วิว แปดไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบ จัติกชาวตุลลัคนาตุล สองถ้วยอ่ะ อ๋อสเตน นะ อ่ะมาดูคนที่มีประเด็นก่อนนะ หมอมินว่าคนที่มีประเด็นหมอว่าเขาคิดถึงคุณนะสองถ้วย ถ้าท่านไหนหมอฟิกไปที่เคยคบกันมานาน หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน เป็นแฟนกันแล้วอย่างนั้นนะคะ ถ้ามีประเด็นมีปัญหาหมอมินว่าเขาเริ่มตื่นรู้ เริ่มคิดได้หมอว่าเนี่ยนะคะ อะไรที่มันเป็นปม อะไรที่มันเป็นปัญหา มันก็จะทีละละ step นะคะ ตรงนี้หมอมินว่ายังไง นะคะ ใจลึกๆเขาเขาเขาเริ่มรู้ เริ่มชัดเจนกับตัวเองว่าเนี่ยอยากคืนดีนะ เกิดการเปรียบเทียบชั่งใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ตรงนี้นะ หมอมินว่าเขาอยากกลับมานะคะ ถ้าโชคชะตานำพา นะคะ คุณคือคนที่ใช่ก็กลับมาเพราะว่า นะคะ Emperor ก็มี Empress อยู่คู่ตรงนี้ ยังไงเขาก็คิดว่าคุณคือ รักแท้ของเขา ไม่มีใครดูแลทุ่มเทเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้นะ เนี่ยอยากวนกลับมา แต่ทีนี้ถ้าคนโสดนะคะ คนโสดหมอมินว่า นะคะ ค่อยๆศึกษากันไปนะ แต่ มีคนที่รู้สึกดีกับคุณนะ สองถ้วยตรงนี้ นะคะ สองถ้วยขึ้นมา แล้วก็หนึ่งดาบ ดูให้ดีนะคะ บางคนถ้าคุยกับคนต่างชาติในเกี่ยวกับแอปหรือออนไลน์ บางคนสมหวังจริงนะคะ แต่ต้องใช้เวลา แต่บางคนระวังสแกมเมอร์นะคะ อันนี้หมอต้องเตือนเนาะนะคะ ตรงนี้ถ้าอย่างนั้นทำยังไงเอาก็ไม่รีบนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษาดูพินิจพิเคราะห์ไปนะ แต่ว่า ไพ่หมอมันมันเป็นดวงรวมนะคะ ตรงนี้หมอก็จะอ่านตามแค่เนื้อผ้าอ่าเนื้อ เนื้อไพ่ที่ออกมานะคะ มีคนที่รู้สึกดีกับคุณนะคะ ชัดเจนนะคุณนะโชคชะตาเขาบอกความรักความอบอุ่น บางคนอาจจะเจอคนใกล้ตัวได้ด้วย นะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยมันเหมือนการที่ความรักความสัมพันธ์อยากเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน หรือมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะคบกัน นะคะ ในการพูดการคุยหมอมินว่า คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ อยากคบกับคุณเพื่อหวัง ความอบอุ่นอนาคตกับคุณได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะหมอก็จะอ่านแบบนี้เลย นะคะ อืมโสดพบรักคนมีปัญหามีคนอยากกลับเข้ามา ราศีเมถุนของไพ่ของหมอ นะคะ มันขึ้นมาดี อดีตที่ผ่านมา มันเป็นอุปสรรคปัญหา มันเป็นช่วงวิบากกรรมบางอย่างมันจะจบ มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ถ้าใช่ก็คือใช่ อุปสรรคปัญหาจะผ่านพ้นไป นะคะ เรื่องราวอบอุ่นเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ มาดูกันแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้อง รอเดือนสิงหาเนาะอ่าหนึ่งดาบขึ้นมาก่อน เดี๋ยววิวขึ้นมาสองรอบแล้วเนาะนะคะตรงเนี้ย หนึ่งเหรียญ คิงเหรียญ แปดไม้เท้า The Emperor หกไม้เท้า บางท่านนะคะ บางท่านก็คือเหมือนอยากมูฟแล้วถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่ชัดและใช่สำหรับเรา แต่บางคนก็เหมือน กึ่งรอนะ เออใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ พร้อมที่จะมูฟแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ห้าถ้วย หมอมินเห็นบางคนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้นะคะ สีไม้เท้านะ The Hermit นะ อันนี้ชาวกันลัคนากัน เอ่อ ชาวราศีเมถุนจะจะเริ่มนิ่ง จะเริ่มคิดอะไรบางอย่างที่ทบทวน แต่ความนิ่งเงียบคือมีคน มีความที่รู้สึกคุณคิดถึงเรื่องราวอะไรเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ยังคงคิดถึงสิ่งนั้นอยู่นะคะ ตรงนี้ ราศีเมถุนนะคะ หมอบอกเลยว่าคุณเดินหน้า ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปรีบค้นหาความรัก เดินหน้าเริ่มต้นอะไรกับ ตัวเอง แต่ความรักความสัมพันธ์ถ้าโสดนะคะ หมอมินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ถ้าโสดมานานนะเนาะ เจอใครสักคนที่เป็นคู่เห็นไหมคะ Emperor Empress ขึ้นมาสองรอบแล้ว คนที่โชคชะตาเนี่ยนำพาให้ได้มาเจอกัน นะ อาจจะสร้างบุญเกื้อหนุนกันมา คือหมออยากจะพูดนิดนึงนะคะ คำว่าโชคชะตานะคะ ก็คือเหมือนเราสร้างทั้งบุญทั้งกรรมกับใครมาเห็นไหมคะ เจอกันบางครั้งบางครั้งวิบากกรรมทำให้มาเจอเพื่อสร้าง เพื่อมาชดใช้บางอย่างแล้วก็จบกันไปอย่างแสนเจ็บปวด แต่ก็ต้องจบ แต่บางอย่างนะคะ ก็เคยดีต่อกัน แต่ทำไมสักพักแล้วมันเริ่มมีอุปสรรคมีปัญหา บางครั้งเขาเรียกว่า เราทำบุญด้วยกันมาน้อย ถ้าเจอกันแล้ว หมอก็แค่อยากบอกนิดนึงว่า มันสร้างบุญเกื้อหนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เนาะ สิ่งที่นอกเหนือกว่าการสร้างบุญคือการเมตตาเอื้ออาทรต่อกันนะคะ ตรงนี้ หมอมินว่าคนโสดคุณจะได้เจอแล้ว จะได้เดินหน้าด้วยกัน เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ความรักของคุณมันมีคนที่เริ่มชัดเจนนะคะ มีคนที่เห็นคุณเห็นค่าของเราถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึก คือความรักนั่นแหละค่ะที่มันล้นออกมาและเหรียญก็คือเห็นเรามีคุณค่าที่จริงตรงนี้มันเป็นซุ้มแต่งงานเขาคบกับคุณ คือหวังที่อนาคตจะอยู่ร่วมกัน นะคะ แต่ถ้าบางท่านที่ยังเสียใจบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่ได้มีใครกลับมามันต้องมูฟแล้วนะ คุณจะเจอความรักที่ใช่สำหรับเรา นะคะ แต่ถ้า คนที่มีปัญหาหมอมินว่าจะมีการติดต่อบางสิ่งบางอย่างมา เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกำลังจะกลับมา แล้วเดินหน้าสู่ชัยชนะ มันหมายถึงการได้ เรียนรู้การได้ตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะ บางท่านนะนะ หมอมินขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า ให้ราศีเมถุนลัคนาเมถุน หนึ่งไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้า The Wheel อืม สิบถ้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนดวงมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้นะ หมอสับไปสับมา The Lover ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ จะติก แต่ว่าความรักนะคะ คุณคือเห็นไหมสีถ้วย ถึงแม้จะดวงมีเสน่ห์นะคะ คุณก็ไม่ได้รีบร้อน คนที่ใช่ก็ยังไม่มา คนที่มาก็ยังไม่ใช่หรือเราเคยเจ็บและเสียใจมา ความรักคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียม ให้และได้รับพอๆกัน มันเหมือนเรานะคะ เลือกสรรทุกคนที่จะเข้ามา เราไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์เลยนะคะ เนี่ย แต่หมอมินว่าเนี่ยโชคชะตาหรือพรหมลิขิต ถ้าบางท่านคู่แล้วไม่แคล้วกัน มีบางอย่างที่เคยพูดเคยสัญญาเคยคุยอะไรกันไว้นะคะ หมอมินว่าไม่รู้ใครไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ โสดดวงมีเสน่ห์นะคะ คุณจะได้พบรักกับใครสักคนหนึ่ง แต่ส่วนคนที่มีปัญหาหมอบอกไปแล้วว่าถ้าสมมติ สมมติที่เป็นจริง ถ้าคนไหนคือคู่แล้วไม่แคล้วกันนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณต้องปล่อยวาง ปล่อยไปแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ที่ชัดเจนน่ะ หมอว่าคุณก็ตั้งธงในใจคุณแล้วล่ะ คุณต้องการอะไร ขอบคุณมากมายค่ะ ราศีเมถุน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ